出せない抜け出せない差し捨て石を清らせ
เดี๋ยวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง UI นะครับผมว่าวันนี้ก็อยู่กับผม U อีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะผมก็จะมานะครับผมสอน ทุกคนนะครับทำ Soul Guitar นะครับผมแล้วก็ ทำแกปโป V2 นะครับผมก็คือตอนนี้ยังเป็น V1 อยู่นะครับผมแกปโปของผม ดูได้จากตรงเอฟเฟกต์นะครับจะเป็น Sky Jump ที่ไม่มีอะไรต่อท้ายนะครับจะเป็น Sky Jump เฉยๆนะครับ นี่นะครับ ก็คือสามารถกระโดดได้หนึ่งครั้งนะครับ ตามนี้นะครับผมโอเคก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมวิธีการทำแกปโป V2 นะครับเราต้องมีเงินด้วยนะครับ เราต้องมีเงินกับ Purple Coin นะครับผมจะเรียกว่าเงินม่วงแล้วกันนะครับเงินกับเงินม่วงเนาะ ขออนุญาตเสกแป๊บนึงนะครับ โอเค มานะครับให้เรา เดินทางไปที่เกาะแรกนะครับผม โอเคนะครับหลังจากมาที่เกาะแรกนะครับให้เรามาที่หลังเกาะนะครับ จะมีเจ้านก จัมป์อัปเกรดอยู่ตรงนี้นะครับผม คือทำไมมันอยู่ตรงนี้เนี่ยโอเคนะครับเราก็มาคุยกับตัวจีมันจะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับตรงช่องนี้ แต่นี่คือเหมือนมันจะกระเด็นนะครับ <coughs> เราก็คุยกับมันนะครับแล้วก็ซื้อจัมป์อัปเกรดมานะครับใช้เงินม่วงเนี่ยทั้งหมด3อันนะครับผมแล้วก็ทองเนี่ยทั้งหมด20นะครับผมในการซื้อนะครับ ก็ทุกคนก็ซื้อเลยนะส่วนผมก็ มีแล้วนะครับผม หลังจากเราใช้งานนะครับให้เราดูตรงเอฟเฟกต์นะ ดูตรงเอฟเฟกต์นะครับผมหลังจากเราใช้งาน เอฟเฟกต์จะเปลี่ยนเป็น Sky Jump 1นะครับผมจากตอนแรกที่ไม่มีอะไรต่อท้ายเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ได้ไหม โอเค วาร์ปมานะครับผมมารีวิวให้ทุกคนดู จากตอนแรกที่เราสามารถกระโดดได้แค่ครั้งเดียวนะครับในการกระโดดสูงตอนนี้เราสามารถกระโดดได้3ครั้งนะครับ วิธีการใช้งานที่ถูกต้องผมแนะนำให้กระโดดแบบกระโดดทีๆนะครับ นี่แบบนี้นะ แต่บางคนจะเอาไปเล่นแบบกระโดดยังไง โดดแบบ ขึ้นสูงๆหรืออันนึงเอาไว้ล่อนลงก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับวิธีการทำแกปโป V2 ถือว่า มีประโยชน์อยู่นะครับสำหรับการขึ้นที่สูงอย่างเช่นเกาะ Awakening Factory นะครับที่เป็นเกาะที่สูงที่สุดในเกมนะครับก็ ใช้สิ่งนี้ในการขึ้นก็ ถือว่าง่ายเลยนะครับผม โอเคนะครับต่อมาเราจะมาพูดถึงวิธีการทำ Soul Guitar กันนะครับผม วิธีการทำ Soul Guitar นะครับเริ่มแรกนะให้เราไปที่เกาะมาลีนะครับให้เราเดินอ้อมมาทางนี้นะครับผมทางขวาเนาะขวาหรือซ้ายวะน่าจะขวา จากนั้นเราก็มาคุยกับ quest หนึ่งตรงนี้นะครับปึ๊บ มันก็จะถามว่าเราต้องการพลังไหมให้เราถ้าเกิดต้องการพลังให้เราไปกำจัดซีปีดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็รับมานะครับผม หลังจากเรารับมานะครับไปที่เกาะเจ้าเลนะครับผม โอเคผมขออนุญาตวาร์ป เพื่อความรวดเร็ว โอเคนะครับหลังจากเรามาถึงเกาะเจ้าทะเลแล้วก็รอเจ้าทะเลเกิดได้เลยนะครับ แต่อันนี้มันเป็นเซิร์ฟ test นะเจ้าทะเลมันจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเสกนะครับ จำไม่ได้คำสั่งเสกมันอะไรอาจารย์นี้ โอเคครับเจ้าทะเลตอนนี้ก็คือแบบโหดมากนะครับ คือมันยิงถี่มากนะครับ แล้วก็กำจัดมันเลยครับ หลังจากเรากำจัดนะครับ quest มันก็จะเขียนว่าเสร็จ quest 1นะครับ นี่แล้วก็มาสุ่ม ปึ๊บ นะครับผมหลังจากเราเสร็จ quest 1แล้วทำไงต่อนะครับให้เรามาที่เกาะ Ghost Land ตรงนี้นะครับผม มาที่เกาะ Ghost Land ชึบ โอเคหลังจากเรามาที่เกาะ Ghost Land นะครับให้เราเดินอ้อมมาทางขวาเช่นกันนะครับเข้ามาในปราสาท แล้วเราก็มาคุยกับเขานะครับเขาจะบอกว่า โอ้โหพลังของคุณนั้นยังไม่เขาเรียกว่าอะไร ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ก็คือยังไม่สำเร็จนะครับก็คือเขาให้เรามากำจัดหนวดดำ1ตัวนะครับแล้วก็กดรับ quest มา จาก quest 1จากคำว่าเสร็จ quest 1มันจะเปลี่ยนเป็น quest 2นะครับ ก็ให้เรากำจัดหนวดดำนะครับ <coughs> วิธีกำจัดหนวดดำนะครับเราต้องมี Fist of Darkness นะครับที่ drop จากเจ้าทะเลนะครับผม ใช่ครับผม quest นี้ก็คือที่มันทำยากเพราะว่า เรานะครับมีสิทธิ์ที่จะได้ Fist of Darkness หรือมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้นะครับหลายรอบนะครับผมก็คือเราก็ต้องรอตีเจ้าทะเลไปหลายๆรอบเนาะ ถ้าใครตี รอบทำ quest แรกเสร็จแล้วมันได้นะครับก็คือก็ดวงดีนะครับผมก็คือโชคดีนะครับ โอเค ต่อมาเราก็มาที่เกาะ หนวดดำกันได้เลยนะครับเกาะหนวดดำจะอยู่ ฝั่งนู้นนะครับผมอยู่ ฝั่งเกาะมารีนะครับข้างหลังเกาะมารีตรงนี้นะครับ <coughs> หลังจากนั้นนะครับให้เรา ถือ Fist of Darkness หรือไม่ต้องถือก็ได้แล้วก็มากดตรงนี้ครับ ปึ๊บ หลังจากเรากดเสร็จนะครับก็รอสักครู่หนึ่งครับหนวดดำจะเกิดนะครับนี่มาแล้วนะครับ แล้วก็ไฟกับมันได้เลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับหลังจากมันตายนะครับเราก็มาดู quest นะว่าสำเร็จไหมนะครับ ถ้าสำเร็จนะมันจะขึ้นว่าเสร็จ quest 2นะครับผม quest มันจะเปลี่ยนจาก quest 2เป็นเสร็จ quest 2นะครับ อู้เด้งเป็นม่วงเลย ครับผมหลังจากเสร็จ quest 2นะครับให้เรานะครับไปที่เกาะGhost Land เหมือนเดิมนะครับผม และ quest ต่อไปจะเป็น quest สุดท้ายนะครับที่ไม่สามารถรับได้นะแต่สามารถ จัดการได้เลยนะครับผม ซึ่ง quest นั้นก็จะเป็นบอสของอัปเดต6นะครับผมเป็นอัปเดตใหม่นะครับผม ก็คือบอสแจ็คนั่นเองนะครับผม ก็วิธีการเสกบอสแจ็คนะครับ ให้เรามาฟาร์มกระดูกตรงนี้นะครับผมกระดูกจากมอนโครงกระดูกตรงนี้นะครับ ให้ครบ64อันนะครับเพื่อแลกที่เสกนะครับผม แลกที่เสกมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับแลกกับ wizard ตรงนี้ แล้วก็หาคำว่า summon boss ครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ใช้64อันในการแลกนะครับ ผมขออนุญาตเสกเลยแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคนะครับ มีละ 64 อัน แล้วก็แลกนะครับปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผม เราก็จะได้ summon บอสมานะครับ แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้นะครับผม ขึ้นมาบนนี้ได้เลยนะครับ โว้วโว้ว หลังจากขึ้นมาบนนี้เสร็จนะครับ ให้เราเข้ามาข้างในประตูมิติวาร์ปเนี่ยครับ มันจะวาร์ปเราไปที่ Ghost World นะครับผม หลังจากเราเขาวาร์ปเข้ามานะครับ บางคนบอกเอาไหนทาง หันหลังก่อนนะครับผม มีเพื่อนผมมันเข้ามาเล่นแล้วมันงงนะครับผม ก็หันหลังก่อนนะครับ แล้วก็มาเสกตรงนี้ได้เลย การเสกนะครับผมเราจะไม่สามารถเสกได้ต่อเมื่อเรามีเอฟเฟกต์รอแป๊บตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถเสกบอสตัวไหนได้เลย ถ้าเอฟเฟกต์หายก็สามารถเสกได้ปกติ นี่นะครับหน้าตาของแจ็คนะครับผม เป็น raid boss นะครับที่สามารถเสกได้เท่านั้นนะถึงจะสามารถตีมันได้ หลังจากนั้นเราก็กำจัดมันเลยครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็จะได้มาแล้วนะครับ เป็นโซกิต้านะครับผม แล้วก็อีก passive หนึ่งนะครับ หลังจากเราได้โซกิต้ามานะครับสำหรับของเรานะหลังจากเราได้มานะครับ เราก็จะได้เอฟเฟกต์โซกิต้ามานะครับผม เอฟเฟกต์นี้นะครับ จะไม่สามารถทำ quest โซกิต้าซ้ำได้อีกเลยนะครับผม หากใครมีเอฟเฟกต์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิด quest ให้ดูนะว่ามันทำได้อยู่ไหมนะครับ โอเคนะครับ มา เรามาดูกันนะครับว่าผมจะยังสามารถรับ quest ได้อยู่ไหม นี่นะครับผม You have a power good luck นะครับ คุณมีพลังมาแล้วนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ อันนี้คือตัว quest สองนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตัว quest แรกนะครับผม โอเคมา เราไปดูตัว quest แรกกันนะครับว่าสามารถรับได้ไหม ตัว quest แรกก็ไม่สามารถรับได้เช่นกันนะครับนี่นะครับผม ก็คือหลังจากใครทำโซกิต้าในรหัสตัวเองเสร็จนะครับผม แนะนำว่าอย่าไปโยนให้คนอื่นนะครับผม นะครับผม อย่าไปโยนให้คนอื่นนะครับ โยนก็คือเสียเลยนะครับ ไม่สามารถทำอีกได้นะครับผม นะครับ แต่ว่าใครที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากได้โซกิต้านะครับ แล้ว <coughs> คือเพื่อนเรามันทำไม่ได้นะครับผม แล้วเราอยากได้แต่ว่าของเรากากนะครับ ก็สามารถแบ่งปันหมัด แบ่งปันอะไรให้เพื่อนได้นะครับ เอาให้เพื่อนไปทำโซกิต้าก่อนแล้วก็มาคืนเรานะ แต่บางคนก็บิดนะครับผม ก็โอเคครับผมก็มาจบคลิป ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการทำโซกิต้าแล้วก็สกายจัมป์ V2 นะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะครับผม วิธีการทำ Dragon Cloud นะครับผม แล้วก็วิธีการ Unlock เผ่า V4 ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย